สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง Cryptocat by jarin เป็นกำลังใจในการทำคลิป มาเริ่มกันเลยครับ สรุปสถานการณ์ตลาด Crypto เคอเรนซีล่าสุด ประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบหก ครับ ตลาดในช่วงนี้ค่อนข้างมีความผันผวนสูง จากปัจจัยทางการเมืองและเศรษฐกิจมหภาค โดยเฉพาะประเด็นในสหรัฐที่ทำให้นักลงทุนเริ่มกลับมาถือเงินสด หรือสินทรัพย์ปลอดภัยกันมากขึ้น Crypto Fear and Greed Index อยู่ที่ ยี่สิบ Altcoin Season Index อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด Bitcoin Graph Day ยังแดง กราฟ สี่ ชั่วโมงลงมาแนวรับด้านล่าง ส่วนตัวผมทยอยเก็บของเพิ่ม Luna Graph Day ยังแดง กราฟ สี่ ชั่วโมงยังไม่บีบตัว รอดูกันครับ สรุปราคาเหรียญหลัก Real Time Glance สถานะตลาดวันนี้ส่วนใหญ่เป็นสีแดงครับ หลังจากที่บิตคอยน์หลุดระดับจิตวิทยาที่ เก้าหมื่น ดอลลาร์ลงมาครับ
เหรียญราคาประมาณการ การเปลี่ยนแปลง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Bitcoin B T C แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ถึง แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ติดลบ หนึ่งจุดห้า ถึงติดลบ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ Ethereum E T H สองพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ติดลบ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Solana S O L หนึ่งร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์สหรัฐ ติดลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ X R P หนึ่งจุดแปดเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ติดลบ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ Binance Coin B N B แปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ติดลบ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ สาม ข่าวเด่นที่ต้องจับตาในสัปดาห์นี้ หนึ่ง. สหรัฐเสี่ยง government shutdown และผลกระทบต่อ Clarity Act Polymarket ชี้ว่าโอกาสที่รัฐบาลสหรัฐจะ shutdown ในสิ้นเดือนมกราคมนี้ พุ่งสูงถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนื่องจากความขัดแย้งเรื่องงบประมาณระหว่างพรรคเดโมแครตและรีพับลิกัน ผลกระทบ หาก shutdown จริง การพิจารณาร่างกฎหมายสำคัญอย่าง Clarity Act ที่มุ่งสร้างความชัดเจนให้ตลาด Crypto อาจถูกเลื่อนออกไป ซึ่งสร้างความไม่แน่นอนให้กับสถาบันการเงินที่รอความชัดเจนอยู่ครับ สอง. นโยบายกำแพงภาษีของทรัมป์และความตึงเครียดเรื่องกรีนแลนด์ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศมาตรการขึ้นภาษีนำเข้า สิบเปอร์เซ็นต์ต่อประเทศในยุโรปที่เกี่ยวข้องกับประเด็นกรีนแลนด์ ส่งผลให้สินทรัพย์เสี่ยง รวมถึง Crypto ถูกเทขายเพื่อลดความเสี่ยงหรือ risk off แต่อย่างไรก็ตาม ตลาดเริ่มฟื้นตัวเล็กน้อย หลังจากมีการส่งสัญญาณว่าอาจไม่มีการใช้กำลังทางทหารในประเด็นนี้ครับ สาม. C M E Group เตรียมลุ้นเปิดตัว Cardano Chainlink และ Stellar Futures ข่าวดีในเชิงโครงสร้างคือ C M E Group วางแผนจะเปิดตัว Product ใหม่ ADA Link X L M Futures ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้ สะท้อนว่าสถาบันการเงินยังคงต้องการเข้าถึงเหรียญ Altcoins อื่น ๆ นอกเหนือจาก B T C และ E T H ครับ มุมมองวิเคราะห์ ย่อเพื่อไปต่อหรือจุดเริ่มต้นของขาลง ในทางเทคนิค บิตคอยน์กำลังทดสอบแนวรับสำคัญที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หากรับไม่อยู่ อาจเห็นการปรับฐานลงไปถึง แปดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐได้ครับ แต่ในฝั่งสถาบันก็ยังมีข่าวดี อย่างการที่ Morgan Stanley ยื่นขอจัดตั้ง Solana Spot E T F ซึ่งเป็นสัญญาณบวกในระยะยาวครับ โน้ต ตลาดช่วงนี้เหมือนรถไฟเหาะที่ขับโดยนักการเมืองครับ ความผันผวนไม่ได้มาจากกราฟอย่างเดียว แต่มาจากหัวข้อข่าวหรือ News Driven เป็นหลักครับ ข้อควรระวัง ข้อมูลทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน คริปโตเคอเรนซีมีความเสี่ยงสูง โปรดศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนครับ